ท่านดอกเตอร์เศรษฐพุฒิ ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านก็เห็นอยู่นะครับว่า อัตราดอกเบี้ยเงินกู้กับอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ต่างกันตั้ง ห้าหกเปอร์เซ็นต์ คนซื้อบ้าน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายย่ำแย่ไปหมดเลยครับ มันไม่ควรต่างกันขนาดนั้น อย่างค่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์ก็ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ค่านายหน้าขายหุ้นก็นิดเดียว แต่เรารับเงินฝาก จากประชาชนแล้วไปปล่อยกู้กลับ ได้ผลตอบแทนมหาศาลแบบนี้ มันเป็นธรรมหรือครับ ผมอยากจะให้ท่านลองพิจารณา ที่จะเจรจากับธนาคารนะครับ หรือขอความร่วมมือแบงก์รัฐลดดอกเบี้ย เงินกู้ลงมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้เงินผ่อนชำระเนี่ยครับลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็คงต้องบอกธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยครับ ว่าถ้าขนาดแบงก์รัฐลดดอกเบี้ยแล้วท่านยังไม่ยอมลด อาจจะต้องเปิดแบงก์เพิ่ม การให้ธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศเนี่ยมาแข่งขัน ก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยลดลงเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับ ประเทศไทยของเรานั้น ธุรกิจธนาคารอาจจะเกิดผูกขาดและมีผลกำไรมหาศาล ท่านเป็นผู้ว่ามาเกือบสี่ปีแล้วนะครับ น่าจะพิจารณาเรื่องนี้เจรจา เพราะการที่เราจะเปิดธนาคารใหม่เนี่ยครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเสนอที่รัฐบาล ให้ดำเนินการ อยากจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเสนอนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่สะดวก อาจจะให้คนอื่นมาทำงานแทนจะดีไหมครับ